BP Channel ครับ ต้องบอกว่าเสียดายนะครับ แต่ว่าไม่เสียใจเลยสักนิดเดียวนะครับสำหรับการตกรอบของทีมชาติไทยพลังหนุ่มนะครับ ยู ยี่สิบสาม ในศึกชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ครับ เกมนัดสุดท้ายเนี่ยเราสู้กับจีนได้อย่างสุดยอดเลยครับ เรียกว่าเล่นได้เหนือกว่าตลอดเลยทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังนะฮะ มีจังหวะบุกมากกว่าเลย จีนนี่ลนลานนะ เกมนี้เล่นไม่เป็นกระบวนเลย เจอกับเรานะฮะ ซึ่งเราวิ่งสู้ฟัด วิ่งเพรส วิ่งบดบี้ แล้วก็สามารถทำให้เขาปั่นป่วนได้พอสมควรเลยนะครับ เสียอย่างเดียวนั่นเอง ในเกมนี้ก็คือจังหวะยิงประตูนะครับ นั่นเป็นเพราะเราอาจจะขาดศูนย์หน้าตัวเป้าธรรมชาติอย่างธนาวุฒิโพชัย ซึ่งติดโทษแบนไปนะครับ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเล่นดีเหลือเกินนะฮะ แล้วก็หลายคนเนี่ยเชื่อเถอะว่าแจ้งเกิดได้แน่ แล้วจบเกมนี้เราเสมอแบบไม่มีสกอร์นะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ ไม่สำเร็จคือว่าข้ามกำแพงเมืองจีนไม่สำเร็จ แต่ว่าทำผลงานได้น่าประทับใจ คือต้องบอกว่าเด็กชุดนี้นะ เป็นนักเตะที่แฟนบอลไม่ได้คาดหวังเลยครับ ก่อนเดินทางมาซาอุเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะเกรดบี แล้วก็เป็นตัวที่เป็นสำรองของผู้เล่นชุดหลักจากชุดซีเกมที่สโมสรไม่ปล่อยตัวมาเลยนะครับ แต่ว่าต้องชื่นชมที่โค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลนะครับ โค้ชโชค โชควีพรหมรัตน์นะฮะ แล้วก็สตาฟทุกคนเลยทีมชุดนี้นะครับ ที่สามารถรวมใจเด็กชุดนี้นะครับ แล้วก็ใช้จิตวิทยาในการปลุกพวกเขาให้สามารถสู้และต่อกรกับทีมในเอเชียได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยผมทราบมาว่าโค้ชวังได้คุยกับเด็กบอกว่าทุกคนไม่ใช่สำรองนะ ทุกคนเป็นตัวจริง เพราะฉะนั้นขอให้สู้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำโอกาสสามนัดนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ประจักษ์ เพราะเป้าหมายคืออยากจะเข้ารอบแปดทีม แล้วก็คิดว่าเขาพูดไปอย่างนั้นแหละ โค้ชต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วศักยภาพของเขาได้จริงๆครับ ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมเชื่อว่าแฟนบอลก็เห็นแล้วนะครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ เราไม่เข้ารอบกลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจ แต่มันจะเป็นบทเรียนให้กับสมาคมนะครับ ให้วงการบอลเราได้เห็นว่าเราต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับทัวร์นาเมนต์อย่างแบบไหนอย่างไร ถึงจะถูกทิศถูกทางนะครับ เชื่อว่าผลงานแบบนี้โค้ชวังกับสตาฟทุกคนน่าจะได้รับโอกาสในการต่อสัญญาทำทีมไปถึงเอเชียนเกมช่วงปลายปีที่ญี่ปุ่นครับ อันนั้นจะเป็น ยู ยี่สิบสี่ ปี จะมีตัวเลือกมากขึ้น เตรียมทีมให้ดีครับ เรามีเวลา แปด เดือน หลังจากนี้นะครับ ผลงานในเอเชียนเกมที่ญี่ปุ่นจะเป็น อ่า เรียกว่าเป็นคำตอบว่าสมาคมประสบความสำเร็จในการเตรียมทีมชาติและมีทิศทางที่ดีหรือไม่อย่างไรครับ